สวัสดีครับผมเด็กชายธนกิจศิริแพทย์เลขที่ 7 ม2/5 ผมจะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องสองสัตว์ ในกาลก่อนมีสัตว์สองตัวเป็นเพื่อนกัน เวลาไปหากินหรือไปในที่ใดๆมักจะไปด้วยกันเสมอ สัตว์คู่นี้ได้แก่นากกับกระต่ายมันหากินอยู่ตามริมฝั่งปิงเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง นากออกไปหากินและมองเห็นช่องว่างคิดว่าเป็นน้ำจึงว่ายเข้าไป พอเข้าไปแล้วปรากฏไปชนสายใยประตูเครื่องดักปลาชนิดหนึ่งทำให้ทำข้ามตลิ่งหันหน้าลอนใต้พอปลาตัวโตเข้าไปเมื่อชนสายใยสลัดจะหลุดประตูเลื่อนตกลงมาปิดไว้ทันทีทำให้ปลาออกไม่ได้ นากพยายามหาทางออกแล้วทำอย่างไรก็ออกไม่ได้ มันร้องขอให้กระต่ายช่วย กระต่ายลงมาดูเห็นตะกำแน่นหนาเกินกว่ากำลังน้อยๆของตนหรือทำลายได้ ณ ขณะนั้นพอดีนายพรานผู้วางกระตั้มจึงตรงเข้าไปดู เห็นนากติดอยู่ก็ดีใจส่วนกระต่ายเห็นคนดักมาจับหลบซ่อนตัวนิ่งอยู่ข้างกอหญ้า นากพอเห็นนายพรานเปิดประตูกรงออกมันแกล้งทำเป็นตายสิ้นลมหายใจ เป่งท้องให้พองคล้ายกับตายมานานแล้ว เมื่อกระต่ายเห็นนายพรานจับเพื่อนของตนขึ้นมาเช่นนั้น กระต่ายจึงโดดออกมาและดิ้นรนกระเสือกกระสนคล้ายกับถูกตีหรือถูกยิงแล้วนอนนิ่งบนชายหาดจากกระตั้มไม่ไกลนัก นายพรานจึงมองเห็นกระต่ายมานอนนิ่งตายดีใจรีบขึ้นจากน้ำ วางนากปล่อยเป็นอิสระจึงกระโดดหนีลงไปในน้ำ กระต่ายพอเห็นเพื่อนเขาตกลงไปในน้ำได้รีบลุกขึ้นวิ่งหายเข้าป่าไปตกลงนายพรานไม่มีสัตว์อะไรเลยแม้แต่ตัวเดียว ขอบคุณครับ